อาตมาภาพ พระสาธิต ธีรปญฺโญ ผู้อำนวยการสถาบันธรรมาภิวัฒน์ สถาบันเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคม ตั้งอยู่ณที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์ บ้านสบเติ๋น ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง รายการนี้ ออกอากาศทุกวันอังคารใน2ช่วงเวลา ช่วงที่1คือตี 4ไปจนถึงตี 5ช่วงที่2ตี 5 เกิ่ง ไปจนถึง 7 โมงแม่เจ้า ในช่วงเวลาตี 5จนถึงตี 5 เกิ่งนั้นก็ เมื่อท่านผู้ฟังทั้งหลายได้พักยั้งสวดมนต์เจริญภาวนากับครูบาอาจารย์ แล้วก็ในช่วงที่2ของรายการได้มาพบกัน รายการนี้ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุ ในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา หลายคลื่นหลายสถานี หลายจังหวัด ออกอากาศผ่านทาง Facebook Live ซึ่งเป็นไลฟ์สดของทางวัดฝายหิน และสถานีวิทยุวัดฝายหิน บันทึกเทป เอาไปออกทาง YouTube ของอาตมาภาพพระสาธิต ธีรปญฺโญ ใน Facebook ของอาตมาภาพพระสาธิต ธีรปญฺโญ แล้วก็ในเพจ Facebook ของสถาบันธรรมาภิวัฒน์ ซึ่งท่านผู้ฟังทั้งหลายสามารถไปติดตามรับฟังย้อนหลัง ไปก๊อปปี้ลิงก์ ไปคัดลอกลิงก์ ส่งหรือว่าแชร์เอาไปให้กับญาติธรรมทั้งหลายให้ได้ยินได้ฟังกันแทนตัว สาธุชนท่านผู้ฟังในช่วงนี้เป็นช่วงที่2ของรายการ ในช่วงแรกนั้นได้อู้เอ่ยกันถึงเรื่องพระพุทธศาสนาเถรวาท มหายานแล้วก็หินยาน ก็คงจะชัดเจนนะ อันเถรวาทกับหินยานนี้ก็คืออันเดียวกัน นะส่วนมหายานนี่ก็ มีความแตกต่างออกไป ถ้าย้อนไปในสมัยพุทธกาล หลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปะเถระซึ่งเป็นพระเถระผู้ทรงกรรมฐาน ก็ได้ออกจากป่าจากภูมา มารวบรวมเรียบเรียงให้ พระสงฆ์ทั้งหลายนั้นได้ทำสังคายนา คือรวบรวมคำสอนนั้นให้เป็นปึกแผ่น ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะหยังพ่องบ่สอนอะหยังพ่อง ก็เก็บเอาคำสอนทั้งหมดทั้งมวลของพระพุทธเจ้าซึ่ง มี 84,000 พระธรรมขันธ์มาเรียบเรียงไว้ในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ส่วนมหายานนั้นเนี่ย ก็เป็นพระกลุ่มหนึ่งที่แตกออกมา ก็มองหันว่า อัน พระพุทธเจ้าได้สั่งไว้ ถ้าพระสงฆ์ทั้งหลายจะเปลี่ยนแปลงแก้ไข หลักธรรม ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่เปิ้นฮ้องว่าศีล เล็กๆน้อยๆก็สามารถแก้ไขได้ปรับปรุงได้ให้มันสมกับสมัย ซึ่งก็พระพุทธเจ้าได้สั่งไว้แต่นะ มหายานก็เลย แยกออกมาว่าบ่เอาอัน การทำปฐมเทศนาหรือว่าการสังคายนาครั้งที่หนึ่งได้เป็นหลัก แต่ก็ ถือเอาอัน การ แยกตัวออกมาเนี่ย เป็นหลักเพราะว่ายึดถือเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บอกว่า ถ้าพระสงฆ์ หันว่า จะแก้ไข ศีลเล็กๆน้อยๆก็สามารถแก้ไขได้นะก็แยกออกมาทีนี้มหายานก็ขยายกระจายออกไปแตกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าแก้ไขได้โลกนะฮะคำสอนอะไรอย่างต่างๆโดยเฉพาะศีลเนี่ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เจริญอยู่ในประเทศจีนในประเทศญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันนะอย่างนี้เป็นต้นในมหายานนะฮะ เวียดนามตัวเองเนาะ ส่วน เถรวาทก็จำกัดวงอยู่ในพุทธศาสนาประเทศไทย ใน พม่าในลาวอันนี้เป็นหลักก็ยึดถือเอาคำสอนดั้งเดิม ที่เป็นภาษาบาลี มาเป็นหลักปฏิบัติมหายานก็ ขยายกระจายออกไป ผสมประสานกับ คำสอน ลัทธิความเชื่อพื้นถิ่น อย่างนั้นพระพุทธศาสนาในทิเบต ก็ไปผสมปนเปกับลัทธิปอนปะ ซึ่งอยู่ในทิเบตโบราณ ก็ขึ้นมาเป็นพุทธศาสนาแบบทิเบตก็ยังมีเรื่องของความเป็นทิเบตเรื่องของการสอนโบราณโบราณเข้ามาอยู่ มีศาสนาโบราณของทิเบตเข้ามาปลอมปนในพระพุทธศาสนาทิเบตอยู่ ก็กระจายออกไป เข้าไปในจีน เข้าไปในญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันก็มี ความเชื่อพื้นเมืองพื้นฐานที่ชาวบ้านนับถืออยู่เนี่ย เข้ามาผสมผสานปนเป ในพุทธศาสนาแบบ ทิเบตแบบญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันหรือว่ามหายานแต่ว่ามหายานนี้เปิ้นมุ่งไปที่ความเป็นพระพุทธเจ้า นะมุ่งที่ความเป็นพระพุทธเจ้า เน้นความเป็นพุทธเจ้าเป็นหลัก คนไทยสัตว์ทั้งหลายขึ้นยานใหญ่ยานหลวงหรือว่ามหายานเนี่ยไปสู่ความ หลุดพ้นทุกข์ให้ได้หมดเนี่ยก่อนแล้วตัวเก่าเนี่ยก็จะ เข้าถึงนิพพานทีหลังนะอันนี้คือมหายานนะฮะ ส่วนเถรวาทมุ่งเน้นที่ความเป็นพุทธะ มุ่งเน้นที่ความเป็นอันพระอรหันต์หลุดพ้นจากกิเลสเป็นหลัก มุ่งเน้นที่ความหลุดพ้นจากกิเลสเป็นหลัก ปฏิบัติหลักการตามหลักการนั้นจนบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นหลัก บ่เอาอันความเป็นพุทธเจ้าแล้วเพราะว่ามันใหญ่ล้ำไปเนี่ยเนาะ ก็อันนี้เป็นมหายานเป็นเถรวาทนะได้อู้เปรียบเทียบ เมื่อท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังกันในเบื้องต้น ถึงเรื่องมหายานเถรวาทเดี๋ยววันหน้าวันหลังถ้ามีเวลา ก็จะมาเล่าอู้เอ่ยเพิ่มเติมแถมในรายการธรรมาภิวัฒน์ หมอว่าท่านผู้ฟังจะฟังกันนักกันน้อยแค่ไหนอย่างใดนะ <laughs> บรรยากาศเป็นใดพ่องบ่ฮู้นะฝนตกก็ไอ้เนาะพี่น้องเชียงใหม่ลำพูนลำปางแป้น่านพะเยาเชียงราย นะแม่ฮ่องสอนนะเดี๋ยวในช่วงท้ายของรายการ ในช่วงที่สองเนี่ยก็โทรเข้ามา ร่วมบูร่วมเอ่ยกันโทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดความเห็นกันแต่ว่าช่วงที่หนึ่งนี้ในช่วงที่สอง เบื้องต้นนี้บ่ต้องโทรมาเตื้อนะฮะ ใน ช่วงที่สองของรายการท่านผู้ฟังปิกมาถึงเรื่องของเฮาก็คือมงคล38ประการ <laughs> ที่ได้ค้างไว้ ตอนนี้มาถึงมงคลข้อที่30ท่านผู้ฟัง มาถึงมงคลข้อที่30คือกาเลนะ ธัมมัสสากัจฉา การสนทนาตามกาล นะการสนทนาตามกาล ในช่วงที่สองนี้อาจจะอู้สักสองมงคล ท่านผู้ฟังนั้น ได้เข้าสู่บรรยากาศของมงคล38ประการนะฮะเพื่อนบอกว่า ยามหดหู่ฟุ้งซ่านการสงสัย เป็นสมัยไต่ถามตามเหตุผล เพื่อบรรเทาคลี่คลายหายกังวล ควรจะสนทนาธรรมตามสมควรนะ การสนทนาธรรมท่านผู้ฟังก็เป็นบุญในบุญกิริยาวัตถุ10นะ การสนทนาธรรมเนี่ย การนั้นอู้เอ่ยธรรมอย่างเฮาฟังครูบาอาจารย์ พระที่เปิ้นได้เทศน์ออกรายการวิทยุ หรือไปฟัง ส่องหน้าตันตาพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็ดี เก็บเอา ประมวลเอานะคำสอนพอสรุปได้ เอาไปบอกไปเล่าให้กับพี่น้อง ลูกหลานทั้งบ้านได้ฟัง ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นมงคลนะซึ่งก็อยู่ในมงคล38ประการคือกาเลนะธัมมสากัจฉา การสนทนาตามกาล มันก็เป็นบุญของเขาตัว นะแต่ว่ามันมี ข้อ สังเกตน้อยหนึ่งคือการสนทนาตามกาล จื้อมันก็ตึงบอกท่านผู้ฟังบ่ใช่ว่าอู้ได้ทุกสถานการณ์ นะบ่ใช่ว่าอู้ได้ทุกสถานในการทุกเมื่อ บ่ใช่ได้อู้ทุกกาลเวลา มันก็จะต้องพอเทศะสถานที่ ต้องพอกาละคือเวลาตัวอย่างนั้น ตุเจ้าพระสงฆ์เนี่ยเปิ้นมีศีลที่เกี่ยวข้องกับการ แสดงธรรม เช่นบ่แสดงธรรมให้กับคนยืน บ่แสดงธรรมให้กับคนกำจ้อง นะบ่แสดงธรรมให้กับคนกำสัตวุธอย่างนี้เป็นต้นเนาะเอาเป็น ศีลเบื้องต้นนะที่มันมีอยู่นะ ก็มีข้อจำกัดของพระสงฆ์ที่จะแสดงธรรมอยู่นะฮะทีนี้ท่านผู้ฟัง ก๋านได้สนทนาธรรมเนี่ย ทำหื้อ ขยายขอบเขตก๋านเฮียนฮู้ แลกเปลี่ยนความฮู้ แล้วก็ได้ฮู้ในสิ่งใหม่ๆ ตี้เฮานึกบ่เถิง หรือว่าเป๋นก๋านเผื่อแผ่ความฮู้ ตี้เฮามีหื้อแก่ผู้อื่นได้ทราบ ได้ฮู้ ได้เข้าใจ๋ นะ สิ่งตี้ต้องคำนึงเถิงในก๋านสนทนาธรรมท่านผู้ฟังก็มีอยู่ห้าประก๋าน ต้องกึ๊ดหื้อมันอยู่ในร่องรอยห้าข้อนี้ แต่ละครั้ง แต่ละครั้งในก๋านแสดงธรรม ในก๋านสนทนาธรรม เรื่องแรก คืออู้เรื่องตี้จะอู้ดี อู้เรื่องตี้จะอู้ดี คือเรื่องเนี่ยต้องเป๋นเรื่องดี อู้ดีตวยนะ เรื่องตี้มันเป๋นความเสื่อมเสียหาย บ่ควรอู้นะ เอาแต่เรื่องดีๆ เนี่ยมาอู้มาเอ่ยกั๋น อันนี้เป๋นข้อแรก ข้อสอง ท่านผู้ฟัง อู้เรื่องจริงนะ อู้เรื่องจริงมีประโยชน์ เรื่องตี้มันเป๋นเรื่องแต๊ แล้วก็เรื่องตี้มันเป๋นประโยชน์ เรื่องไหนตี้เป๋นเรื่องบ่แต๊ เฮาก็บ่อู้ เรื่องไหนตี้มันเป๋นเรื่องตี้มันแต๊ แต่ว่ามันบ่มีประโยชน์ เฮาก็บ่อู้ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็คือ นึ่ง อู้แต๊ สอง มีประโยชน์ คือถ้ามันเป๋นเรื่องบ่แต๊แล้ว แล้วก็บ่มีประโยชน์เนี่ย ถ้าเอามาอู้เนี่ย มันก็ซ้ำไปใหญ่นะท่านผู้ฟังเนาะ <laughs> มันก็ซ้ำบ่มีประโยชน์เนาะ เพราะฉะนั้นต้องอู้แต่เรื่องจริง แล้วก็อู้แต่เรื่องตี้มันเป๋นประโยชน์ บางเตื้อเนี่ย เรื่องมันแต๊แต๊นะ มันตึงแต๊ เรื่องเนี้ยเรื่องจริง แต่ถ้าอู้ไปแล้วเนี่ย มันบ่เป๋นประโยชน์นี้ มันไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง คันปากยิบๆ ใค่อู้นะ <laughs> เฮาก็บ่ควรอู้ท่านผู้ฟัง ถ้าจะเลือกอู้เนี่ยก็คือ อู้เรื่องแต๊ แล้วก็อู้เรื่องตี้มันมีประโยชน์นะ อันนี้เป๋นข้อตี้สองท่านผู้ฟัง ข้อตี้สาม เป๋นกำอู้ตี้ไพเราะ เป๋นกำอู้ตี้ไพเราะ ฟังแล้วมันรื่นหู มันบ่ขัดกับหูนะ อู้ฟังแล้วก็ม่วนอกม่วนใจ๋นะ สุขสำราญบานใจ๋ ฟังแล้วก็เป๋นศีลเป๋นธรรม บ่อู้กำอู้ตี้มันทำหื้อเกิดความแตกแยก เกิดความทะเลาะเบาะแว้ง ใส่ความ อู้ชักจูงไปในตางตี้มันบ่ดี ออกจากศีลออกจากธรรมนะ อันนี้คือข้อตี้สาม เป๋นกำอู้ตี้ไพเราะ เสนาะหู <coughs> อันตี้สี่ อู้ด้วยความเมตต๋า ปรารถนาหื้อคนฟังเนี่ยได้ประโยชน์ เอาไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจ๋ำวันได้จริง ด้วยความตี้เอ็นดูสงสาร บ่ปรารถนา กล้าตอบแทน นะ ที่เป็นสินจ้างรางวัลท่านผู้ฟังก็เป็นน้ำใจอะที่จะฮื้อกัน นะอู้ด้วยความเมตตา นะอันที่ห้า บ่อู้จ๋าโอ้อวด หรือว่ายกตนข่มท่าน บ่โอ้บ่อวดตัวเก่า ยกตนข่มท่านว่าฮู้กว่า ว่าจบการศึกษานักกว่าว่ามีฐานะนักกว่า ว่ามีอะหยังนักกว่าแต่ที่คนฟังเปิ้นบ่มีเปิ้นบ่ฮู้เนาะ ข่มเปิ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงในการสนทนาธรรม มีอยู่5ข้อ อันแรก ฮู้เรื่องที่จะอู้ดี ฮู้ดีเรื่องที่จะอู้เนี่ย เข้าใจแจ่มแจ้งดีนะฮะ เรื่องที่สองอู้ถึงเรื่องที่มีประโยชน์ อู้เรื่องจริงแล้วก็มีประโยชน์ ข้อที่สามเป็นคำอู้ที่ไพเราะ นะ อันที่สี่เนี่ยอู้ด้วยความ เมตตา อันที่ห้าเนี่ยบ่อู้จ๋าโอ้อวดหรือว่ายกตนข่มท่าน นะ ทีนี้ท่านผู้ฟังมีข้อปฏิบัติเมื่อมีการสนทนาธรรม มีข้อปฏิบัติเมื่อมีการสนทนาธรรมมีอยู่8ข้อ เวลาเราสนทนาธรรมกับไผเนี่ยต้องยึดเอาหลัก8ข้อนี้มาใช้ท่านผู้ฟัง อันข้อแรก มีศีล คือการเป็น คนที่รักษาศีลห้าหรือว่าศีลแปดเป็นนิจศีลอยู่แล้ว การเป็นผู้ปฏิบัติ ถือเป็นหน้าที่ที่ จะต้องปฏิบัติในขั้นต้น ซึ่ง มันแสดงออกบอกถึงความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีเรื่องของการมีศีลนะ จะสนทนากับไผอย่างใด เราจะต้อง <clears throat> เนี่ยต่อให้เป็นคนที่ มีศีลมีธรรมเหียก่อนอย่างน้อยศีลห้าอย่างมากศีลแปด อยู่เป็นนิจศีลปฏิบัติเป็นประจำประจำมันก็หายากท่านผู้ฟัง <laughs> สำหรับคนที่ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมนี่นะอยู่ในศีลกินในธรรม อย่างที่เปิ้นขี้เหล้าเปิ้นว่านะฟังกำธรรมกินน้ำพริกดำกับข้าวฟังกำขี้เหล้าได้กินลาบถึงวันเนี่ย คนมันจะไปทางปูนนะ มันจะไปในทางที่มันบ่ดีไปในทางที่มันต่ำปุ๊บ ต้องสรรเสริญ คนที่มีศีล คนที่ถือศีลคนที่ปฏิบัติศีลเข้มข้นเคร่งครัด ต้องอนุโมทนาแท้ๆมันหาเข็มยิ่งกว่า งมเข็มในมหาสมุทร ถึงวันนี้นะ สังคมหน้าอย่างหลังอย่าง นะปากปลาใสน้ำใจเชือดคอไอ้เนาะ อู้ดีกับเฮานะพอไปอู้กับคนนึงมันเล่าเขาขวัญเฮานะ <laughs> มันเล่าขวัญเฮานะมันอย่างนี้นะถึงวันเนี้ยเพราะฉะนั้น <coughs> เบื้องต้นเนี่ย คนที่จะสนทนาธรรมนั่นจะต้องมีศีล อย่างน้อยศีลห้า อย่างมากศีลแปด นะอย่างที่สอง อันมีสมาธิดี คือการมีจิตใจจดจ่ออยู่กับเรื่องที่จะอู้จะเอ่ย เรื่องที่จะสนทนา บ่วอกแวกพร้อมทั้งเป็นคนที่มั่นเจริญสมาธิภาวนา จิตใจต้องหนักแน่นลง จับจ้องอยู่กับเรื่องนั้นอู้ให้มันแล้วมันเสร็จมันเป็นกิจจลักษณะ บ่วอกแวกไปเรื่องนั้นบ่วอกแวกไปเรื่องนี้อันนี้คือมีสมาธิดี เป็นคนจิตใจตั้งมั่นบ่งอนแง่นคลอนแคลนหนักแน่น นะ อันที่สาม <coughs> แต่งกายสุภาพ คือการแต่งตัวเนี่ยให้มันเหมาะสมกับยุคกับสมัย อยู่ในกรอบของประเพณีของสังคมแวดล้อมณ ที่นั้นๆอย่างถูกกาลเทศะ คือบ่จำเป็นต้องหรูหรา บ่จำเป็นต้อง เปิ้นฮ้องว่า อลังการงานสร้างอะ แต่ให้มันถูกกาลเทศะก็พอแล้ว ถึงจะเป็นเสื้อผ้าที่มันบ่ค่อยทันสมัย มันบ่ค่อยใหม่บ่ค่อยดีเต้าใดนะขอให้มันถูกกับกาลเทศะ ที่สังคม ได้ แบ่งได้วางเอาไว้ อย่างไปงานศพงานซากเขาก็มีชุดสุภาพก็คือชุดดำนะอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ไปพระวันพระวันศีลอย่างดีที่สุดก็คือชุดขาว นะอย่างบดีมาก็ชุดธรรมดาแต่ว่าสีมันบ่ฉูดฉาดนะให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะ ให้มันนั้น เหมาะกับยุคกับสมัยโอ้บ่ใจ ชุดหนึ่งแปลงนี่นะ <laughs> แต่งมาอีกนะอันนี้กับบ่ใจเนาะอันนี้คือ แต่งกายสุภาพอย่างที่สาม อย่างที่สี่มีกิริยาสุภาพท่านผู้ฟัง คือมีความสุภาพ ในท่วงท่าบ่ว่าจะเป็นการเดิน การนั่ง การนั้น นอน หรือว่าการเนี่ย สิ่งต่างๆ การมี กิริยางดงามสุภาพอ่อนน้อม มันจะสามารถโน้มน้าวจิตใจ ผู้ได้พบได้หัน มันให้เกิดความประทับใจ อย่างที่อาตมาภาพเล่าให้ฟังมันขนาดนัก <laughs> ว่าพระอัครสาวก เกิดขึ้นจากการหัน ความ อ่อนน้อม ความ ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนสุภาพอ่อนโยน น่าเลื่อมใสศรัทธาของพระอัสสชิ นะพระอัสสชินี่เป็นอันพระปัจจวัคคีย์ด้วย เป็นเก๊ากุ๊กของบุคคลที่ฟังธรรมเบื้องต้นของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนา อันพระโมคคัลลานะหรือว่าพระสารีบุตรตนใดตนหนึ่ง ซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาเบื้องซ้ายเนี่ยได้หันเข้าใส่ หันพระอาสชิ เรียบร้อยนะสงบเสงี่ยมเจียมตัว นะกิริยาสุภาพเรียบร้อย เน็ตแต่เนี่ยก็เลยเลื่อมใสศรัทธาเข้าไปสนทนาเข้าไปโอ้ไปเอ่ยจนได้ปามาพบกับพระพุทธเจ้า แน่อันนี้ มีกิริยาสุภาพ อย่างพระเนี่ยหันก็เป็นบุญตา สนทนาก็เป็นบุญปาก อุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญใจ นะเพราะมีกิริยามารยาทเรียบร้อยนะฮะ แหมอันหนึ่ง ใจวาจาสุภาพ คือการใช้ถ้อยคำที่มันสุภาพในการสนทนา บ่ใช้ กำหยาบคายหรือว่าก้าวร้าว อย่างที่เปิ้นว่าเนี่ย ยะฮือเปิ้นจังยากนัก ยะฮือเปิ้นฮักขออภัย ยะฮือเปิ้นฮัก ยากนักจักหวัง ยะฮือเปิ้นจังกำเดียวก็ได้ <laughs> แต่นะคนฮักเต้าผืนหนังท่านผู้ฟังคนจังเต้าแผ่นดินปัจจัยผืนเสื้อนะเสื้อมันน้อยลงไป <laughs> มันต้องเอาแผ่นดินมาลูกคนฮักเต้าผืนหนังคนจังเต้าแผ่นดินอ่ะนะ คนจังเขาเนี่ยน่าจะหนักกว่าคนฮักนะ เพราะฉะนั้น ต้องใช้วาจาสุภาพ การใช้วาจาสุภาพนี่มันก็เป็นเสน่ห์ดึงดูด คน ที่ สนทนากับเราเนี่ย ให้มีความตั้งใจ ในการฟัง แถมบ่ปอ ยังติดอกติดใจ นะจะมาอู้ตัวแถมรอบหนึ่งนะแถมต่อไปแถมเนี่ย มันเป็น ปากประตูเบื้องต้นเปิดให้คนเข้ามา การใช้วาจาสุภาพเนี่ย นะถ้าใช้วาจาก้าวร้าว กิริยามารยาทก้าวร้าวหยาบคายเนี่ยก็ คนบ่ค่อยหุม คนชอบ สุภาพอ่อนโยนมันตั้งแต่คนบนโลกนี้ท่านผู้ฟัง ชอบความนุ่มนวลนุ่มนิ่ม อ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะกาลเทศะ นะแต่ถ้าบ่อู้บ่ถูกกาลเทศะ <coughs> บ่ใจวาจาสุภาพอ่อนโยน กำบ่โลกกกหาคนก็บ่ค่อยหุมเท่าใดนะ ที่จริงมันก็มีใน หลักการของพระนักเทศน์ นะ คือหลักของพระธรรมกถึก มันอยู่ในเนี้ย เรื่องของการอู้จาเรื่องของการสอนสั่งนะ นี่คือ อันที่ห้าคือใช้วาจาสุภาพ <coughs> อันที่หกท่านผู้ฟังบักกล่าวค้านพระพุทธพจน์ คือการบรรนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเป็นข้อสงสัย หรือว่ากล่าวค้านเพราะว่าสิ่งที่กล่าวไว้ในพระพุทธพจน์เนี่ย ย่อมเป็นความจริงตลอดกาล บ่มีความสงสัย ในพุทธพจน์ บ่กล่าวค้านในพุทธพจน์ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าเอ๊ะว่ามันจะแตกก่อนฮะ <laughs> คือถ้าคนสอนคนสนทนาธรรม ว่าขึ้นมาว่ามันจะแตกก่อนฮะนี่คนที่เปิ้นฮับฟังเขาเนี่ยเปิ้นก็บ่ค่อยมั่นใจในแนวทางละว่ามันจะแตกก่อนเนี่ยนะว่าจะเอาไปปฏิบัติได้มรรคได้ผลก่อนบ่ฮู้เนี่ยขนาดคนที่เปิ้นมาบอกเขาก็ยังว่ามันจะแต้ว่าหาอีนะ <laughs> มันจะแต้ก็อ่ะ แล้วคนปฏิบัติตามนี่มันจะอย่างไรนะมันก็เสื่อม มันก็บ่มั่นใจ ในการจะเอาไปปฏิบัติต่อนะ อันที่เจ็ด <coughs> บ่ออกนอกประเด็นที่ตั้งไว้ คือ การอู้ฮื้ออยู่ในหัวข้อที่ตั้งไว้เนี่ยบ่อู้แบบน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง อู้ไปเลอะไปเรื่อยนะเรื่อยเปื่อยมันต้องชัดเจนกับหัวข้อ กับประเด็นที่ตั้งไว้บ่หนีไปจากหั้น นะ หมายใจอู้เรื่อง มันบอกว่าอู้ตังบกไปจกตังน้ำ <laughs> อู้ตังบกไปจกตังน้ำ อู้เรื่องนี้ไปสดเรื่องนั้นอู้เรื่องนั้นไปสดเรื่องนี้นี่นะบ่ออกนอกประเด็นที่ตั้งไว้บ่หนีไปจากประเด็นนั้นนะฮะ แล้วก็ <coughs> อันที่แปดอันสุดท้ายคือบ่อู้ เมินจนน่าเบื่อ นะคือการเลือกเวลาที่มันเหมาะสมตามสถานการณ์ เนื่องจากเรื่องบางเรื่องเนี่ยอาจจะบ่จำเป็นต้องขยายความนักเกินไป ในยุคสมัยนี้ท่านผู้ฟังเป็นยุครวดเร็ว บ่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารเนี่ยถ้าได้เรียลไทม์เนาะ นาทีต่อนาทีเนี่ยออกเนี่ยเหตุเกิดที่นั้น ออกทันทีนี่เนาะถ่ายทอดสดทันทีนี่นะ มันก็จะเป็นอย่างที่วิเศษสำหรับคนยุคนี้ อย่างกันเร็วไปหมด นะบ่ว่าจะเป็นเรื่องของวันเวลาแต่ก่อนเนี่ย คนบ่ได้มีอย่างที่มันทันสมัย โอ้วันหนึ่งเนี่ยเมินแต่ว่าก็จะค่ำ แต่ก่อนทุ่มสองทุ่มนี่ก็รับแล้วมามีทีวีมีอย่างต่างๆนะทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็รับละ มาเดี๋ยวนี้เที่ยงคืนยังมานอนกันเตื้อ <laughs> ตีหนึ่งตีสอง นะมานอนกันเตื้อไปรับปนตีสี่ตีห้าวะนะเป็นอย่างนั้นโลกนะฮะมันก็ต้อง อยู่ในเรื่องของเกณฑ์กาลเวลา การอู้ อันการสนทนาธรรมการแสดงธรรม ที่จริงเปิ้นก็มี <coughs> หลักการอยู่ว่าบ่เกิน40นาที เพราะว่าคนในยุคนี้มีสมาธิสั้น อันหนึ่งเนาะอันที่สองสถานการณ์ของงานนั้นๆ ที่จะให้เราไปแสดงธรรมเนี่ยมันมีน้อย อย่างเช่นงานศพเนี่ย การจัดงานศพนั้นมันเป็นเรื่องของความวุ่นวาย กับการแสดงธรรมนะตัวเจ้าจะเทศธรรมแม่ครัวก็จะเนี่ยกับข้าว นะอันนั้นเดี๋ยวอันโน้นเจ้าภาพเดี๋ยวอันนี้ขาดอันนั้นวิทย์ เสาะหากันอยู่ <laughs> ตุ๊เจ้าเทศก็บ่มีสมาธินะโยมก็ แบบได้ปะกันเมินนี้ มาเล่าว่าโลกข้าเป็นอย่างนั้นโลกนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างไรอ่ะเนี่ย แข่งกันตุ๊เจ้า20 นาที30 นาทีเนี่ยจับ กับการ สนทนาธรรมใน งานศพ นะแต่ขอให้เป็นธรรมที่มันบรรยายไม่ใช่เป็นธรรมคัมภีร์ นะถ้าธรรมคัมภีร์นี่ก็บ่ฮู้เรื่องนะ ถ้าเปิ้นเอวังก็มีด้วยประการฉนี้เฮาก็จะสาธุ บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอย่างสักอย่าง <laughs> นะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็น เรื่องของกาลเวลานะที่มันอยู่ในนี้นะฮะทีนี้ อันมีเรื่องของ อานิสงส์ ของการ สนทนาธรรมตามกาลท่านผู้ฟังมีอยู่10 อย่าง 10 อย่างที่เกี่ยวข้องกับการสนทนาธรรมตามกาลซึ่งมันเป็นประโยชน์ นะมันเป็นอานิสงส์ อานิสงส์แปลว่าประโยชน์นะที่เกิดขึ้นจากการ ฟังธรรมตามกาล มีอยู่10 อย่างท่านผู้ฟัง นะอันแรก เมื่อเรา สนทนาธรรมตามกาลเนี่ย จิตเราก็จะเป็นกุศลโลก จิตก็จะเบิกบานจุ่มใสเย็น นะม่วนอกม่วนใจอะ อยู่กับศีลกินกับธรรมได้สนทนาธรรมตามกาล อันนี้ข้อที่1จิตเป็นกุศล ข้อที่2มีไหวพริบปฏิภาณดี นะเพราะว่ามันต้องคิดเชื่อมโยงเรื่องนั้นเรื่องนี้เอามาอู้ นะมาปฏิติประต่อกันเพื่อเป็นธรรมะเพื่อเป็นธรรมะบรรยาย มีปฏิภาณไหวพริบดี นะฮะ อันที่3มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด อันที่สี่ได้ยินได้ฟังธรรมที่ตัวเก่ายังบ่ได้ฟัง เรื่องราว ต่างๆที่เอามาเล่ามาอู้สู่กันฟังเนี่ยบางเรื่องก็บ่ได้เคยฟังเคยได้ยินกันมาก่อนอย่างนั้น ช่วงต้นของรายการเอาพุทธศาสนามหายานกับเถรวาท หินยานมาอู้ให้ฟังอ๋อมันเป็นอย่างอี้แล้วเนี่ย นะ มหายานมันใหญ่แต่ดูมันนักหลายอยู่ในประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันนะเวียดนามนี่นะ โอ้เถรวาทเฮาน้อยเดียวในประเทศไทยพม่า ในลาวอย่างนี้เป็นต้นเนาะโอ้มีความแตกต่างกันแล้วเนี่ย มหา